สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ <laughs> โดนกันเลย ยังไงก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ด้วย แต่ละสำนักแต่ละที่ พลาดหมดเลยครับคนที่แม่นๆมาห้างวดหกงวดซ้อนนี่ โดนกันหมดเลย <laughs> แต่แต่เขาแต่มีคนถูกอยู่นะ ของปู่เจ๊กอะที่ปู่เจ๊กแกเข้าทุกงวดทุกงวดอะ งวดงวดก่อนนั่นแกให้สี่ อ่าสี่หนึ่งหกมันออกสี่หกกับหกหนึ่งเขาเข้าแล้วงวดนี้เขาให้สี่หกสี่ ที่ผมให้ไปที่ปล่อยคลิปไปสี่หกสี่ปู่เจ๊กอะ แต่คนเขาก็ไปเอาไปกลับเขาบอกว่าสี่อ่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน เขาก็ซื้อสี่หกสี่แล้วก็ หกสี่สี่หกแล้วก็เก้าหกหกเก้าเอ่อเก้าเก้าสี่สี่เก้า เขาบอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเขาก็กลับเป็นหกสี่สี่หก แล้วก็เก้าสี่สี่เก้าเขาก็ได้อยู่นะ แต่ว่าของเจ้าอื่นเนี่ยก็หลุดกันหมด ก็มีบางเจ้าที่ที่ให้เขาที่แต่ว่าเขาให้สามตัวมายัง ยังสี่ห้าเก้าอะไรเงี้ย สี่ห้าเก้าที่มันที่มันออกมันมันออกเก้าสี่ มันไม่ได้ออกห้าเก้ามันออกเก้าสี่ แอดก็จัดแปดห้าเก้าห้าโอ้ออกแปดสี่เก้าสี่ อย่างละแต้มบนล่าง แต่มาโล เอฟ ซี เขาไหนได้บ้างนะแต่ว่าที่เขาแจ้งมาเขาบอกว่าเขาได้ของปู่เจ๊ก หกสี่เขากลับหัวเป็นเก้าสี่เขาก็ได้กันอยู่ ของเฮียก่อสร้างแกก็เข้า แต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยคลิปเพราะว่า ไปถามตัวเลขแก เฮียก่อสร้างที่ บ้านแกอยู่ติดกับดอนปูตาเลยพอแกซื้อที่ตรงนั้นแล้วเขาก็ทำดอนปูตาอยู่ติดติดรั้วกับแกรั้วกับบ้านแก งวดก่อนนู่นเขาเขาเขาฝันเห็นรถกระบะรถกระบะแกมัน มันเข้าสี่หก แล้วงวดที่แล้วงวดที่แล้วเนี่ยแกก็ฝันเห็นรถหกล้อรถหกล้อแก แกถอยรถเข้าไปในวัด แล้วมันก็ออกที่รถหกล้อแกอีก แต่ผมไม่ได้เอามาปล่อยเพราะว่า เพราะว่าไปถามตัวเลขแกแกบอกว่าให้ดูที่รถเอา ก็เลยก็คือไม่รู้จะเอาตัวไหนอ่ะก็เลยไม่ได้เอามาปล่อย ไม่ได้ปล่อยคลิปให้ เดี๋ยวรอดูงวดหน้านี่งวดเนี้ย วันนี้ถ้าแกฝันแล้วจะเอามาปล่อยให้ นะ วันนี้ก็จะมา มาให้สองเรื่อง มีพระนิรนาม พระนิรนามเขา เขาส่งไลน์ มาให้ FC เขาดู ปรากฏว่า มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ว่าเขาไม่ได้อ่านแต่ว่าเขาไม่ได้อ่านไลน์นะ เออเขาเขาเพิ่งจะมาเปิดอ่านไลน์ทีหลัง คือเขาให้ให้มาในไลน์สองสามวันแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดดู เขาเพิ่งจะมาเปิดดูทีหลัง แล้วปรากฏว่าอ้าวเลขของเขาเข้าหมดเลย คืองวดที่แล้วเนี่ยเขาให้ เขาส่งมาในไลน์อ่ะเขาให้สี่แปดเก้า แล้วก็ให้ตัดสองตัวแปดสี่สี่แปด แปดเก้าเก้าแปดสี่เก้าเก้าสี่เนี่ย แล้วก็ให้สี่สามสี่หนึ่งแล้วก็สี่สี่ ปรากฏว่า สี่แปดสี่แปดเก้าพอตัดออกมาและได้ทั้งสี่แปดทั้งสี่เก้า เก้าสี่เก้าแปดแปดสี่เก้าสี่ ได้บนได้ล่างเลย วันนี้เขาก็ส่งมาให้ส่งมาให้ทางไลน์ ก็ต้องรีบอ่านดู <laughs> ต้องรีบอ่านดูนะ พออ่านดูแล้วงวดนี้เขาก็ให้แล้ว เขาให้เป็น เขาให้งวดนี้ก็ให้เป็นบนเป็นล่างนะ พองวดเดียวงวดที่แล้วเขาไม่ได้บอกให้บนให้ล่างก็คือเขาให้เป็นสามตัวแล้วก็สองตัวมาแต่เขาไม่ได้บอกบนบอกล่างแต่งวดนี้เขาบอก เขาบอกเป็นว่าข้างบนให้ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกแปด ห้าเจ็ดห้าแปดหกแปด ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างเขาให้สี่เจ็ด สี่ห้า แล้วก็ให้กันสี่หกเข้าไปอีก สี่หกก็เพิ่งจะออกยังมากันให้อีก ให้สี่เจ็ดสี่ห้าแล้วก็สี่หกข้างล่าง ข้างบนสามตัวข้างล่างสามตัวแต่ว่าสามตัวงวดนี้ไม่ได้ให้ให้ตัวสองตัวมา แล้วก็มีของคุณตาฝันแม่น คุณตาฝันแม่นงวดที่แล้วงวดที่แล้วผมก็ฟังแกฟังแกเล่าความฝันให้ให้ฟังนะ แต่ผมไม่ได้เอามาปล่อยคลิป เพราะว่าผมเห็นว่ามัน เลขมันไม่สวยผมก็เลยไม่ได้มาปล่อย งวดที่แล้วแกฝันแกฝันว่า แกฝันว่าแกเห็นลูกเป็ดลูกเป็ดสี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัวแกก็เลยไปจับลูกเป็ดทั้งหมดเลยสี่ตัวแกก็จับมาแล้วก็เอามากอดไว้ในฝันนะ แกจับลูกเป็ดสี่ตัวเอามาขึ้นมาแล้วก็มากอดไว้ แกก็ตีความฝันก็ให้แกตีถามว่าตียังไงตีเลขอะไร คุณตาแกบอกว่า เป็ดก็คือแปด เป็ดก็คือแปดสี่ตัวก็คือสี่ แกเอามากอดก็ตีเป็นเก้า แกตีเป็นแปดเก้าสี่แปดสี่เก้า แกตีเป็นแปดสี่เก้า ปรากฏว่ามันถูกข้างบนถูกข้างล่างเลยแต่ผมไม่ได้ปล่อยคลิปหรอกเพราะว่าเพราะว่าเห็นว่าไอ้สี่แปดสี่เก้ามันออกยาก เลขตรงนี้ออกยาก ก็เลยไม่ได้ปล่อย <coughs> แล้วงวดนี้แกฝันแล้วฝันต่องวดแล้ว วันนี้แกตีความฝันให้ คือแกแกเล่าความฝันว่า แกแกนั่งอยู่ที่บ้านน่ะแล้วก็คุยกับเพื่อนเพื่อนฝูงแกแล้ว แล้วเขา เพื่อนแกเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ขาแล้วก็ให้แกเป่าให้ แล้วให้ไปเอาสมุนไพรอ่ะเอาต้นสมุนไพรอ่ะเอามาเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็เป่า แล้วก็มีมีเพื่อนกำลังเดินมาหาอีกคนเขามาถามแล้วแกก็หันไปมองดู แกก็เห็นเพื่อนใหม่คนนึงก็แกก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวยังไม่คุยเดี๋ยวไม่ได้มีเวลา แกก็เลยรีบหยิบสมุนไพรที่ที่นั่นน่ะที่เขาจะให้เป่าให้ที่ขา หยิบสมุนไพรแล้วก็เคี้ยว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  กะจะพ่น พอดีไอ้เพื่อนที่เดินเข้ามาถึงเข้ามาทักพอดี แกก็ฮืบกำลังจะเป่า ปรากฏว่า สมุนไพรลงคอมาเลย สมุนไพรลงคอมาเลยแกเลยไม่ได้เป่าเลย แกก็เลยตีความฝันมาว่า แกบอกว่าเป่าก็เป็นแปด แล้วก็เก้า แกตีเป็นสามตัวเก้าแปดเก้า อ่ะวันนี้แกตีให้เก้าแปดเก้า ก็ไม่รู้มันจะมา ไม่มานะ แต่งวดที่แล้วก็ตีเป็ดก็ตีแม่นนะ ตี ตีจะเป็ดตีตัวแล้วก็แกแกกอดเป็ดอ่ะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่งวดนี้แกตี เก้าแปดเก้า ไม่รู้ว่า มันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ต้องลองเอาไปเสี่ยงดูนะ เป็นแค่แนวทาง ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไร นะ วันนี้ก็มีแค่สองเรื่อง เราก็มาพูดคุยกันเฉยๆ ถ้าใครที่ได้ก็ ถือว่าโชคดีไปใครไม่ได้ก็ เอาไว้ลุ้นงวดหน้างวดนี้ใหม่ นะ <laughs> เดี๋ยวจะพยายามหาคนที่ถูกแต่ ต่องวดเยอะๆ แต่ที่ผมปล่อยไปก็ถูกต่องวดกันสี่งวดห้างวดหกงวดกันนะ แต่ว่างวดนี้พลาดกันหมดทุกเจ้าทุกสำนักเลย อย่างของคุณคุณป้าใจดีอ่ะคุณป้าใจดีก็เข้ามาห้างวดซ้อนอ่ะแบบตรงๆไม่ต้องกลับ แต่งวดนี้พลาดไม่ได้เลย หลุดหมดเลย <laughs> แล้วก็อย่างของอาจารย์ อาจารย์ม้วนอ่ะ ที่งวดที่แล้วก็ให้สี่งวดก่อนก็ให้สี่หกกับหนึ่งหกมันเข้าบนเข้าล่าง แต่ผมไม่ได้ปล่อยคลิปพองวดงวดนี้ผมเอามาปล่อยคลิปห้าแปดปรากฏว่าออกแปดสี่ อาจารย์ม้วนแกก็ซื้อไปสามสิบใบ ลอตเตอรี่ ผลก็ออกแปดสี่ แผ่วก็หมดทุกทุกอาจารย์เลย วันนี้ก็เอาแค่สองเรื่องนี้ก่อนนะส่วนเรื่องเฮียก่อสร้าง เดี๋ยวถ้าแกฝันอีกเดี๋ยวจะตามตามฝันแกให้ว่าแกจะฝันเห็นรถคันไหนอีกนะถ้าฝันเห็นรถคันไหนแล้วก็จะมาปล่อยให้ วันนี้คงไม่พลาดเนี่ยคงต้องปล่อย เพราะแกฝันสองงวด รถมาทั้งสองงวดเลยนะ แต่วันนี้รอรอแกฝันก่อนแล้วจะมาปล่อยให้ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ยังไงก็ <laughs> สู้กันต่อไป <laughs> โอเคอย่างนั้น วันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ